ตัวหน่อยเดียตัวใมเข้นัวเยาัเลยนะต่ะวหเลยน่ลยัวนเป็นประตููเข้าไปแล้วลเว้ย เตะไม่ค่อยจะโดนเลครับเฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ถุงเท้ากินมันเปเนี่ยนะเอาไว้รุ่นนะอาตัวอลยลีซอเนี่ยแต่อันนี้ถุงเท้านั้นรองเท้าอ้กเบอร์สิบเอ็ดเหมือนกับเป็นแข่งกันนะครับครับต้องเรียนอะไรเนี่ยครูอันนี้บอี๋ยวเชื่อไหมแต่งคนนี้เหรอผมจริงกันทาราลมฝีสามสูงนะพัดที่เดียวถ้าตูดขึ้นเฉย มี้อจะแทงเป็นมวินไปแต่มันผิดสุดะห้องถอยหน่อยนอหน่อยออมันปอดมันปอดัไม่ได้รู้ไม่รูที่มีนี่มีนมาตัวมาตัวมาตัเอาะไรเอาะรบครับ อยงเขดียวโดนเลยไงขอเขาได้เขาได้เอาว่าเขายืนเอาทำไมวะเฮ้ยเตะถึงลายิงเลยเฮ้ย้ไปเลยเอาเลยเขาเลย แต่แกนผูชายนะนอนนอนผูชายอีกเฮ้ยที่สอหนาปะเนี่ยใงไปย่างหลูกย่างเลยไปยิงเลยไปยิงเลยไปยิงสองอ่ะ นโซนไอเซนเฮ้ยกระดูกคนละไซโอมีพีใส่ยอไอเร็วๆเร็ว้อแก้วโอม่งเรวอย่าช้าดะ